สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่มหกรรมการศึกษาไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะเดินหน้าหาวิธีการจะทำอย่างไรดี เพื่อที่จะทำให้การศึกษาของไทยนั้น เดินไปข้างหน้าได้ เพราะโรคอุบัติใหม่อย่างโควิด สิบเก้า ไม่ควรจะต้องมาหยุดยั้งการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหาวิธีการในการเรียนรู้จะทำอย่างไรดี ให้เด็กไทยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วเราย้ำมาโดยตลอดเลยนะคะว่าเวลาเรียนเขาก็ต้องมีความสุขด้วย คือ play and learn เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนกันไปแบบเพลินๆ แต่ว่าในช่วงของโควิด สิบเก้า ทำให้เด็กๆไม่สามารถจะเรียนแบบออนไซต์ได้ ต้องไปเรียนแบบออนไลน์ หลายคนค่ะเจอปัญหาเยอะมากๆเลยในการเรียนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ไม่มีสัญญาณไม่สะดวก นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีปัญหาจุกจิกอีกหลายอย่าง ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เด็กเท่านั้น แต่จากการสำรวจที่ผ่านมาเราพบว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนออนไลน์ มีความเครียดหมดเลยค่ะ เริ่มต้นจากคุณครู เด็กนักเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาร่วมกันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จะทำอย่างไรดีให้การศึกษาของไทยเด็กเรียนได้ ออนไซต์ ออนไลน์ แบบมีความสุข พ่อแม่ผู้ปกครองมีความสุขและคุณครูก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านที่สองค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมต้นนะคะ ท่านผู้อำนวยการรัศมีจันทเลิศค่ะ
การเรียนรู้ในยุคโควิดเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างไรนะคะ ดิฉันรัศมีจันทเลิศค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสามนะคะ โรงเรียนของเราเปิดการทำการเรียนการสอน สาม ระดับชั้นเลยนะคะ คือระดับอนุบาล ระดับประถม แล้วก็ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม มีนักเรียนประมาณ เก้าร้อย กว่าคน แล้วก็มีคุณครูประมาณ สามสิบเก้า คนนะคะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ที่ในเขตของอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเลยค่ะ มีความเสี่ยงในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นี้ค่อนข้างมากนะคะ ในส่วนของการเตรียมการของเรา เราเคยมีประสบการณ์ในปีการศึกษาที่แล้วนะคะ ว่าเราเคยเจอโควิดไปแล้วหนึ่งระลอก อันนี้เป็นระลอกใหม่นะคะ เราก็เลยมีการเตรียมความพร้อม แล้วก็นำปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแก้ไขเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียนเลยค่ะ โรงเรียนของเราก็ได้ออกแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ไว้ทั้งสี่รูปแบบนะคะ มีทั้งออนไลน์ on hand on demand แล้วก็ on school line ด้วยค่ะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อันนี้เป็นกระถางต้นไม้อัจฉริยะนะคะ ที่เราได้มอบให้กับเด็กๆนะคะ ให้ไปอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วออกมาเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ คุณณชาลีอ่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลย คุณพ่อคุณแม่มีส่วนร่วมช่วยในการทำอันนี้เป็นกระถางต้นไม้อัจฉริยะที่ไม่ต้องรดน้ำเรามีแผงโซลาร์เซลล์ให้มีเครื่องวัดความชื้นแล้วก็สามารถปลูกในพื้นที่ที่
อ๋อ ค่ะ
แบบจำกัดอย่างเช่นปลูกในคอนโดอะไรได้ก็นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของคุณครูเราต้องมีการตรวจการบ้านทางออนไลน์นะคะคุณครูเราก็มีการจัดหาเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะคุณครูร่มเกล้าขาอันนี้ ถ้าอยู่โรงเรียนวัดดอกเกตน้อยนี่เราจะได้มีอุปกรณ์แบบนี้เพิ่มเติมเพราะว่าเวลาตรวจแล้วจะได้สะท้อนผลกลับให้กับเด็กด้วยวงกลมไปว่าอันนี้เขียนถูกเขียนผิดเขียนสวยการเรียนในแต่ละครั้งเราจะเรียนให้จบในชั่วโมงจะไม่เป็นภาระงานต่อไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะเครียดในตอนเย็นกลับมาเช็คงานแต่ว่าเด็กสามารถเรียนและก็จบไปในแต่ละวันด้วยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีเด็กถ้า ที่คุณณชลีบอกว่าถ้าเด็กไม่มีอุปกรณ์ล่ะคะผอ.ทำยังไงเอ่ยนะคะเรามีกิจกรรมในเรื่องของการที่ช่วยเหลือเด็กๆนะคะในส่วนของ นำ พี ซี
ใช่ค่ะ
นะคะแท็บเล็ต พี ซี ตัวเดิมมาตรวจสอบใช้งานนะคะอันนี้เราไปค้นเจอในห้องเก็บของแล้วก็เอามาให้เด็กๆใช้นี่เด็ก
ค่ะ
ก็คืออันนี้เกิดจากปัญหาที่คุณแม่นะคะบอกว่าเออลูกดิฉันน่ะทำงานเสร็จหมดแล้วค่ะคุณครูผอ.คะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเดี๋ยวจะเล่นเกมแล้วนะคะ
เริ่มค่ะ หอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอโหหอโอโห
ปรากฏว่าให้มาเรียนอันนี้ดีมากเลย
หอโอโห กอโอโก
ค่ะ
ตอโอโต
แล้วก็มีการนำถุงยางชีพอ่าถุงยางชีพของเรา นี่เลยอันนี้เราก็สกรีนเองนะคะ
ค่ะ
นี่ถุงยางชีพของเราไปมอบให้กับเด็กๆเลยค่ะ
ถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับทั้งคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เด็กนักเรียน
ค่ะ ค่ะก็ออกไปเยี่ยมบ้านเด็กอันนี้โอ้โหเราอันนี้ผอ.เสี่ยงชีวิตมากเลยเนาะบางทีก็ไปเจอน้องหมาน่ารักวิ่งมาต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบรรยากาศเหมือนสมัยก่อนที่แบบเรามีรถไปแล้วก็เคลื่อนที่ไปแล้วก็ไปมอบชุดการเรียนให้กับเด็กๆด้วยเพราะว่าบางทีเราก็มอบเป็นชุดอุปกรณ์การเรียนที่เรางบเรียนฟรีสิบห้าปีให้กับเด็กๆแล้วก็มีหนังสือเรียนนะคะหนังสือเรียนแล้วก็ให้ไปตั้งแต่ตอนเปิดภาคเรียนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นชุดใบงานชุดใบความรู้อะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็มอบถึงมือผู้ปกครองแน่นอนแล้วก็ได้เกิดการเรียนรู้อันนี้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสมากเลยเรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมบ้านเด็กๆได้ไปดูความเป็นอยู่แล้วก็ได้ช่วยเหลือในเบื้องต้นก็คือเครื่องอุปโภคบริโภครวมถึงว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเรียนก็สามารถสอบถามเราในตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็
อ๋อ ค่ะ
เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากทางโรงเรียนวัดหนองเกตน้อยนะคะผอ.นะคะในฐานะของการเป็นผู้บริหารโรงเรียนนะคะก็จะมีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูให้กับผู้ปกครองและก็ให้กับนักเรียนแต่ว่าในบทบาททั้งสี่ สี่บทบาทนี้นะคะเราต้องร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันนะคะผอ.อยากเห็นจุดที่เราสามารถที่จะ มีความเข้าใจมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อพัฒนาลูกๆของเราเพื่อพัฒนานักเรียนของเรานะคะได้ไปสู่การเรียนรู้แม้จะมีความยากลำบากในเรื่องของการเรียนโรงเรียนหยุดเราไม่หยุดการเรียนรู้นะคะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เราอาจจะยากลำบากบ้างแต่เราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วเราก็จะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นแนวความคิดได้เยอะเลยค่ะวันนี้สำหรับการเปิดโลกทัศน์จากท่านดรมารุตแล้วก็คุณครูร่มเกล้าแล้วก็น้องณชพลแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะเมื่อกี้ก็คลิปคุณแม่สอนเป็นแม่งัวไปเลยก็เออเป็นอะไรที่ยุคนี้ก็ดีเหมือนกันก็คือว่าการเรียนออนไลน์ผู้ปกครองก็จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นด้วยกับสิ่งเหล่านี้แต่ว่าจุดสมดุลที่สุดก็คือเราต้องช่วยกันแล้วก็ร่วมมือกันทุกบทบาทหน้าที่นะคะแล้วเราก็จะได้เกิดการเรียนรู้นะคะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างดีเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านผอคะ